สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อมาพ้อช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปหาหน่อไม้อยู่หัวปลาแดกเนาะพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้จ้า หาหน่อไม้ อยู่หัวปลาแดกคือเก่าพี่น้อง มาผักป่ามันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปหาหน่อไม้นำกันไป ถ้าลุ้นกันเด้อพี่น้อง จักมันสิได้หรือบ่ ถ้าลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หมู่ป่าหมู่ดงพี่น้อง แถวเป็นไฮ่นาพี่น้อง ป่า อยู่ไฮ่นานะพี่น้อง ว่าจะวนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นกอหรือไม้ผ้าป่าเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แดด แดดเนาะ แดดแฮงเลยอีหลอนี่ มันแล้งพี่น้อง ยามแล้งเนาะ มันคือยามดำนา เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัดกึกกะกึกกะ หมุนป่าหมุนดงพี่น้อง มีตื้อๆ พี่น้อง กอหน่อไม้ บ่มีเนาะ กอหน่อไม้พี่น้อง บ่มี ตัวนี้สิเป็นห้วยเด้อพี่น้องเด้อ ห้วยปลาแดกจ้า เพราะกอหน่อไม้พี่น้อง <coughs> เป็นหวัดพี่น้อง เพื่อพาหมดเลยกอหน่อไม้พี่น้อง บ่องทางย่างลงพี่น้อง ตาพี่น้อง ตาเนาะ มีแฮงพี่น้อง ลมแฮงๆ นะ ลมแฮงเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากเข้าคุณลุงนะเด้อพี่น้องเด้อ กอหน่อไม้พี่น้อง ป่าหกพี่น้องเอ้ย หมุนป่าเนาะ ไปพี่น้อง ไปหากัน จะมันสิได้อยู่บ่หน่อไม้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ก็ลุ้นกันพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันเด้อ บ่ได้ บ่ได้ ถ้าลุ้นนำกัน โอ้ โอ้ ป่าหมูดง เป็นพายพี่น้อง พายเนาะ อยู่แถวทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ตัวมันจะเป็นพายเขาเจ้าพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอยู่ไฮ่นาเนาะ เจ้าไฮ่นา ไปกันแล้วเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นทุ่งไฮ่นาเนาะ ทั่วจะวนอยู่พี่น้อง และหม่องไฮ่นาก็กว้างกว้างนะ เฮ็ดเติงอยู่ ไปกันแล้วเบิดพี่น้อง เพราะว่าปีหน้าเพิ่นแล้วสิได้เฮ็ดนาเนาะ ตัวมันจะเป็นหนองพายพี่น้อง พายเนาะ นี่กอหน่อไม้ หน่อไม้ก็สิได้พอแกงหรือบ่เนาะพี่น้อง ได้หน่อไม้ ตอนนี้เนาะ แซ่บเด้อพี่น้อง เป็นแนวหน่อไม้เนาะ ได้มันแนวน้อยๆ มันแกงแซ่บเด้อพี่น้อง ไม่ว่าเขาหาก่อนเฮาเนาะ จัดไป ขอว่ากอหน่อไม้จ้าพี่น้อง นะแนวพี่น้อง กอหน่อไม้ ตัวนั้นสิเป็นห้วยนะพี่น้อง ตัวนั้นสิเป็นห้วยปลาแดกจ้า หนองปลาพี่น้อง ปลาหัวเหี่ยหน่อไม้พี่น้อง สูงเลยเนาะ มันมีสองหนองพี่น้องเอ้ย หนองตัวนี้ ผู้ในหน่อไม้ก็ดีพี่น้อง เฮาก็หาพอได้แกงเลยพี่น้อง พอได้แกงแลงเนาะ พอได้แกงแลง แกงบ่หลายหรอก แกงหลายก็กินก็บ่เบิดพี่น้อง ถิ่มซื่อๆ เนาะ แกงกินบ่เบิดดอก แกงเทื่อหนึ่งครับ แกงถ้วยหนึ่งครับ พอหอมปากหอมคอนะพี่น้อง แกงหลายก็บ่แซ่บ แต่กินหลายคนจั่งแซ่บพี่น้อง โอ้ ห้วยพี่น้อง ห้วย เนาะ กว้างคักกว้างแน่นะพี่น้อง จวดแต่เว้ยพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง นี่มีให้พี่น้องเบิ่ง ตาสิมีเท้าเนาะ ตาสิมีเท้าพี่น้องเนาะ มันแค่ลงๆ อยู่ เนาะ กอหน่อไม้พี่น้อง ป่าหัวเหี่ย กอหน่อไม้ ตาสิมีเท้าเนาะ เสียงนกฮ้อง อากาศดีดีพี่น้อง ลาบเทาใส่แกงหน่อไม้จั่งสิแซ่บนะพี่น้อง หยังก็แซ่บ หยังก็แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันอยู่บ้านนอกเนาะ มันบ่คืออยู่ในเมืองได้ ในเมืองว่าซื้อกินนอนกินนั่งกินซื้อกิน เจ้าย่านอยู่ลาวว่าลำบากขนาดพี่น้อง ทุกข์หน้าปากหมองเนาะพี่น้องเนาะ ทุกข์ ทุกข์แต่คราวตะกี้เนาะ ไปจักหาฟืน ไปจักหาฟืนลงห้วยลงฮ่องเนาะ เกี่ยวข้าวแล่นเนาะ บ่จักเมื่อยเนาะ ช่วงเฮาส่ำเป็นเด็กน้อยซะพี่น้อง เข้าโรงเรียน ตื่นมาก็ลงโรงเรียนก็ไปหาฟืน ตอนแรกมาหาฟืน ซอยพ่อซอยแม่เนาะ ความทุกข์ความยากเนาะพี่น้อง หยังก็มี หยังก็มีเนาะพี่น้อง เงินคำก็บ่มี โทรทัศน์ก็บ่มี บัดนั้น ไฮ่นาตะกร้าก็บ่มี รถไถก็บ่มีพี่น้อง หยังก็มี หยังก็มี จนเอาควายไถนาพี่น้องเอ้ย ลำบากอีหลี ทุกข์ยากปากหมองเนาะ ก็แล้วย้อนควายเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยขาย จำเป็น พ่อโซ่เนาะ ก็เลยจำเป็นขายปานนั้น หยังก็บ่มี หยังก็บ่มีเด้ คือเฮาก็ เฮาจะสิไปหาอีหยังเนาะ คือเฮาก็คนแต่น้อยเนาะพี่น้อง แต่น้อยมันบ่จักทีบเนาะ โอ้ย ตื่นมาจะสิหาหยัง เลิกโรงเรียนก็ไปหาฟืนมาไว้ ให้แม่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ความทุกข์ความยากเนาะ ไปหาขุดกบปู หาขุดกบเนาะ ช่วงเนาะ ทุกข์ยากปากหมองอีหลีพี่น้อง ทุกข์เท่าตะกี้เนาะ เงินบาทหนึ่ง 1,000 กีบ 500 กีบพี่น้อง เงินลาวอะ แต่ข้าวตะกี้ ข้าวแต่สมัยพี่น้อง แต่ข้าว แต่สมัย โอ้ย แต่สมัยพี่น้อง แต่ข้าวเฮายังน้อยๆ พุ้นพี่น้อง แต่ข้าวพุ้นแหล้ว ก็หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ก็ไปเฮ็ดนานำป้านำลุง เขาก็ให้กิน เขาก็ให้ผู้สอบสองสอบพี่น้อง ก็พอได้มา มาก็ หามากะขอข้าว ขอเฮ็ดนาแหน่เด้อ ได้นาสิเอาข้าวให้เนาะ ให้ปัน เอาตาเขาเจ้าเฮ็ดนาพี่น้องเนาะ ความทุกข์ความยาก ทุกข์ ทุกข์อีหลีอีหลอนี่ จุ่มข้าวกินก็ยังบ่มีว่าพี่น้องเอ้ย ว่าหลาย แต่ข้าวกินก็ยังบ่มีพี่น้อง ความทุกข์ความยาก บ่ว่าหยังหลายพี่น้องเนาะ มาฮอดส่ำนี้เฮาก็ขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อคลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้อง อย่าลืมติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย